สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทั่วโลกนะครับผมวันนี้อยู่กับอาจารย์ใหญ่ช่างใหญ่
ผม ช่างใหญ่
ช่างใหญ่เพชรมหาชนนะครับหรือช่างใหญ่กำเนิด
หรือว่าเขาเรียกว่า ช่างบ้านนอกก็ได้ช่างตัดผมบ้านนอก
ช่างตัดผมบ้านนอกนะครับอันนี้เราเป็นเซตของช่างตัดผมบ้านนอกแล้วก็จะมี
ช่างตัดผมบ้านนอก
รวมตัวกับ อาผสมพันธุ์ featuring กับอาจารย์อ้อนกันงาช่างตัดผมบ้านนอกอาจารย์อ้อนกันงาช่างหล่อนะครับ
หันหน้าหันหน้ามาใกล้ๆหันหน้าเอเต็มจอหน่อย
ครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทาง
อันนี้แนะนำตัวหน่อยใครเนี่ยใคร
ครับ
อาจารย์พูดอยู่ในใครเนี่ย
ผมงูดินวันชัยประมูลศรีครับเป็นนักเขียนอิสระครับผมนักเขียนอิสระ
ครับข้าจังหวัดได้หน่อย
นะฮะโอเคโทษทีครับอาจารย์
ตอนนี้เสียงเสียงมันร้อง
มันร้องนะ
หิว มันร้องหิวนม
เราก็ไม่อยากให้เขาร้องเขาร้องบ่อยๆ
ใช่ครับ
เวลาไม่ไม่เหน็บเข็มขัด
ตอนนี้เรากำลังหาทางขึ้นไปที่
ในรถรุ่นใหม่
เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก เราจะวิ่งขึ้นมอเตอร์เวย์นะ
ครับ
ทางด่วนพิเศษนะครับระหว่างเมืองนะ
ครับ ทางด่วนพิเศษทางด่วนพิเศษ
เราวิ่งมาตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดกิโลแล้วนะครับ
อืม
เราก็จะ
มันได้ครึ่งทางยังอาจารย์ตอนนี้
ครึ่งแล้วครับครึ่งแล้ว
ร้อยห้าสิบแปดปกติเราก็จะไปอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยโลนะสามร้อยเจ็ดสิบห้าโลอ่ะว่ากันง่ายๆถ้าถึงอาจารย์อ้อนจริงๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
สามร้อยเจ็ดสิบห้า
ครับ
นี่ครับ นี่ให้ชมบรรยากาศเมื่อกี้ให้ชมบรรยากาศแล้วก็มาดูหน้าอาจารย์ อ่าช่างใหญ่นะครับ
ครับครับ
ช่างใหญ่ ช่างใหญ่มีอะไรจะ โอ้เนี่ยอาจารย์ช่างใหญ่ช่างใหญ่ดูนี่นี่นี่ข้างๆเนี่ยเนี่ย
ครับ
ดูรูปปั้นดูอะไรเนี่ยฮะมีรูปปั้นสวยๆรูปปั้น
กดสิครับกดสิครับ
รูปปั้น
รูปปั้นอยู่ด้านข้างนะ
นี่นี่นี่รูปปั้นอยู่ข้างทางนะครับรูปปั้น
สวยๆเลยครับ
ตรงนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าที่ไหนกลางดงหรือเปล่า อาจารย์ จะเป็น ที่ปั้นเป็นรูปพระพุทธรูปปั้นเป็นของชำร่วยก็ปั้นเป็นรูปแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
แล้วก็ใครอยากได้รูปนี้ไปตั้งในบ้านนี่ผลไม้อยู่ด้านนี้เลยนี่น่าจะเป็นกลางดงไม้อยู่อาจารย์
อาจารย์สลับกล้องเอาเลยเต็มที่
เนี่ยขอบทางนี้ ครับครับ อันนี้มีมีร้านค้าอยู่ข้างทางนะครับสำนักงานที่ดินสาขาปากช่องนะอ่ะเราเข้าปากช่องแล้วนะอาจารย์ตอนนี้เข้าปากช่องแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เราจะมันจะขึ้น
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอาจารย์เข้าปากช่องแล้วนี่นี่ใกล้ความจริงแล้วนะ
เอฟหก ครับ ใช่ใช่
ตอนนี้จริงๆเรามาน่าจะ ค่อนทางแล้วแหละค่อนทางแล้วก็จะเข้าปากช่องแล้ว ถ้าหลุดตรงนี้ไปลงจากเขาตรงนี้ไปก็เข้าปากช่องแล้วแล้วก็จะเห็น จะเห็นน้ำนะอาจารย์ตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะ ลำตะคองลำตะคองอาจารย์ได้ลงด้านล่างลำตะคองไหมหรือขึ้น เอ็ม หก ไปเลย
ขึ้น เอ็ม หก ไปเลยครับ
ถ้าขึ้น เอ็ม หก เนี่ยอาจารย์ก็จะจะอยู่ด้านบนนะ
ใช่ครับเราจะได้เห็นบรรยากาศกัน
เราก็จะเห็น อ่าเปลี่ยนบรรยากาศปกติผมก็จะได้นั่งแต่ข้างล่างผมไม่ได้ขึ้น เอ็ม หก วันนี้ผมจะขึ้น เอ็ม สิบหก เลย เอ็ม สิบหก หรือเปล่าอาจารย์
เอ็ม หก
เอ็ม หก นะอ่า เอ็ม หก อันนี้เราจะขึ้น เอ็ม หก
เอฟ สิบหก แล้วมันปืนครับ
เอ็ม สิบหก นั่นปืนอ่า เดี๋ยวจะจะพามาชมบรรยากาศของ เอ็ม หก นะครับว่าเป็นยังไง ก็ตื่นเต้นอยู่นะ ที่คนจะได้ขึ้น เอ็ม หก ก่อนในครั้งแรกของชีวิตนะครับผมเขาว่าทางจะล่นระยะทางได้เยอะใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ได้กี่กิโลนะอาจารย์ การย่น
ประมาณแปดสิบโล
ไม่ไม่ย่นระยะ
มันก็คือ
ถึงแปดสิบหรือไม่ถึง
เกินครับเกิน แปดสิบหกประมาณแปดสิบหกโลแปดสิบหกโล
ฮะ ย่นได้เยอะขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ไม่มีปั๊มน้ำมันนะไม่มีร้านอาหารไม่มีอะไรเลย
อ่าระยะทางตรงนี้นะ
จะรีบเข้าก็รีบเข้า
อาจารย์ส่วนเกินนะครับต้องรีบเข้านะครับห้องน้ำฉี่เยี่ยวอะไรนี่ไม่มีนะครับขอโทษทีไม่มี
ไอ้
ครับ
คลองไผ่เยอะแยะไป
เอา ถ้าเราเลยคลองไผ่ไปแล้วเราขึ้นทางด่วนแล้วจบเลยนะอาจารย์
ไม่มีครับ
ครับ อาจารย์ส่วนเกินจะต้อง อั้นอย่างเดียวเลยหน้าเขียวหน้าเหลืองเลยใช่ไหมอาจารย์
ใช่
กว่าจะลงตรงนี้ต้องหน้าเขียวหน้าเหลือง
อีกหนึ่งกิโลอีกหนึ่งกิโล
อืมกิโลอ่ะอีกหนึ่งกิโลนะครับ
อีกหนึ่งกิโล จะถึง เอ็ม หก จะขึ้น เอ็ม หกแล้ว
อ่าตอนนี้เราเราตามรถใหญ่อยู่ส่วนมากจะมีรถใหญ่นะในการเดินทาง เนี่ยรถใหญ่ อุ้ยตอนนี้อยู่บนวิวภูเขาเลยนะอาจารย์อุ้ยสวยมากเลยดูด้านหน้านะครับ เพื่อนๆดูด้านหน้าสวยไหมตอนนี้เราอยู่น่าจะจุดสูงน่าจะ สูงสุดแล้วในในจุดนี้
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยเขียนป้ายบอกมอเตอร์เวย์แล้วเดี๋ยวจะขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะนี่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 ซ้ายซ้ายอาจารย์
ไอ้ชิดซ้าย
ซ้ายมอเตอร์เวย์ซ้ายเข้าได้ไหมเข้าได้ไหมมีรถไหม อืมมอเตอร์คุยกันเพลินเลยจะไม่ได้เข้ามอเตอร์มอเตอร์เวย์นะ
มาจะคุยกันเพื่อน เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาตอนนี้เข้ามอเตอร์เวย์แล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
อ่า M เอ็ม หก นะครับ เอ็มหก
<laughs> พอครับ
ไม่ใช่เอ็ม สิบหก นะต้องเขียนว่า เอ็ม หก อ่ะเข้าแล้ว
<laughs> เอาแล้วครับ
นี่ดูบรรยากาศของ เอ็ม หก นะอาจารย์เดี๋ยวให้เขาดูบรรยากาศยาวๆเลย
โอเคโอเคโอเค ได้ได้ได้
ดูนะนี่ข้างหน้าก็จะมีแบบนี้เลย
เห็นไหมเปิดใช้ เอ็ม หก ชั่วคราวเฉพาะสี่ล้อเท่านั้นครับพี่น้อง
อ่าเฉพาะสี่ล้อหกล้อนี่ห้ามเข้าเลยใช่ไหมอาจารย์
เออง่ายใช่ครับ
เอาถ้าเราอาจารย์เอารถอาจารย์ที่เป็นหกล้อมานี่เรียบร้อยเลยนะ
ครับผมผมเป็นสี่ล้อสี่ล้อจัมโบ้
ไม่ สี่ล้อจัมโบ้นะคันใหญ่อะ
ใช่ใช่เข้าได้เข้าได้
คันยักษ์ก็เข้าได้อ๋อ
เขาวิ่งมาแล้วเขาวิ่งไปร้อยเอ็ดมาแล้วรอบนึง
อื
วิ่งมาโคราชร้อยรอบนึงแล้ว
ม อ๋อมาได้นะคันนั้นก็มาได้นะ
ครับครับ
เอ้ยทำไมรถน้อยจังอาจารย์อยู่ในนี้
ก็
ติดล็อกตรงนี้ไม่ติดหรอก
ไม่มีติดใช่ไหม
ตอนนี้
คิดถึงกรุงเทพเราเลยเนาะที่ติดเนาะ
ช่วงเทศกาล
เออใช่
ถ้าไม่เห็นถนนแบบนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
มันมีความสุขอะในการขับขี่ มีความสุข
ถนนมันดีถนนดี
แล้วก็
ใช่ถนนดีอยู่นะ
ปีใหม่
เนี่ยครับ เอ็ม หก ดูเลยครับถนนดีนะ เอ็มหก
ใช่ครับ โอ้วิววิววิวธรรมชาติสวยมากเลยครับ
เออไม่ได้เชียร์นะครับเนี่ยใครอยากมาถ่ายเอ็มวีอย่างเงี้ย
วิววิวเขาวิวเขาวิวเขา
เออแต่แต่ขออย่างเดียวนะครับอย่าปวดขี้ปวดเยี่ยวนะครับนี่ครับ
<laughs>
ไม่มีที่ฉี่ที่ขี้ที่เยี่ยวเลย จะทำยังไงกันจอดไม่ได้ครับจอดไม่ได้ ถ้าเกิดคนที่หนักจริงๆจะทำไงอาจารย์ถ้าแบบนี้
ก็แวะข้างทางครับ
ก็ต้องยอมเนาะ
ก็มุดเลย
ไม่รู้จะทำไงแล้วมันมันมันเป็นเหตุสุดวิสัยนี่อาจารย์
ใช่ครับ
การเหตุสุดวิสัยนี่ยังไงก็ต้อง ปลดแหละเนาะ คำว่าปลดทุกข์เนี่ยหมายถึงอะไรอาจารย์
หมายถึงว่าก็ปวดปวดหนักเลย
ถ้าผมพูดกับอาจารย์อ้อนอยู่ชีวิตคนเราอ่ะมีความสุข ตอนไหนตรงไหน
ครับ
อาจารย์รู้ไหมว่ามีความสุขตรงไหน
ตอนตอนปลดทุกข์ไง
ตอนปลดทุกข์นะเนาะ
ใช่
เพราะว่าชื่อจริงๆเขาเรียกสุขาเนาะ
ใช่
สุขานี่ก็คือความสุขนะ <laughs> สุขาสุข สุขาสุขเนี่ยตอนปลดทุกข์เดี๋ยวจะได้